สวัสดีค่ะวันนี้ยายแมวแกงคั่วพริกนะคะ นี่เครื่องแกงยายแมวลายแล้วนะคะรอ รอให้มันเดือดก่อนเลยยายแมวใส่ปลา ยายแมวแกงกับปลาแดงเส้ตัวนะคะนี่ แกงกับปลาแดงแล้วก็ต้มยำอั่วปลาแซลมอน ผัดคะน้ากับกุ้ง วันนี้ยายแมวแกงพริกก่อน เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวใส่ปลา ก็ยายแมวเน้นน้ำตะกี้นะคะเพราะว่า ว่างก็ไม่กินปลาก็กินน้ำ อืม เส้ตัวนะคะยายแมวแกงหมด ช่วงนี้รู้กันไล่ก้น พอดีน้องสาวมันกลับบ้านนะกัน พี่พี่น้องๆก็มากันมามั่งไม่มามั่ง ถึงหม้อ เดี๋ยวต้มขาหมูย่างกับผักกาดดองนะคะแล้วก็ ผัดใส่ซิมหรือว่ากวางตุ้ง ยายแมวปลาก็ไม่กินนะคะกินน้ำ พี่น้องหมากยายแมว ลูกหล้านหมาก เดือดแล้วนะคะ อร่อยนะคะ แมวใส่น้ำตาลสักนิด ชูรสสักนิด เติมเกลือสักนิด เกลือ เดี๋ยวอีกแป๊บก็ได้ ใส่เกลืออีกนิดนะคะ เสร็จ ใส่บีทรูท เสร็จแล้วนะคะแกงคั่วพริกปลาแดง เสร็จไปหนึ่งอย่างเดี๋ยวไปต้ม ขาหมูย่างกับผักกาดดอง นี่ต้มขาหมูกับผักกาดดองนะคะ ขาหมูย่าง แต่ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กกระจี๊ดนะ ต้มผักกาดดองใส่หัวหอมหัวเทียมนะคะ เดี๋ยวรอตักฟอง เดือดแล้วนะคะตักฟอง ตักฟอง
ใช่ไหม โหลมันเจ็ดตัวให้นี่หนองนี้
ได้
จ้ะ
มาตั้งตานี้ได้ไหมเดินมาตานี้ได้ไหม น้องเศร้าอยากกิน ต้มกากหมู
นั่นย่างใจคิ้วอ่ะนี่หน่อยเอาไปให้ตรงเนี้ยเลยไป เดี๋ยวก่อนคิว
ด้วยแล้วเดี๋ยวยายแม่ใส่เกลือนิดนะคะ เดี๋ยวยายแม่จะต้มตักปักก่อนนะคะผักกาดดองนี่แกง รสชาติได้เลย ข้าวหมูก็สุกอยู่แล้ว ก้อยตักฟองอย่างเดียว เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวปัดใส่ซิมกับกุ้ง
ตรงนี้เอาพวกกุ้งนี่ไปจุ่มในจุ่มนู่นสิเลย
ปัดใส่ซิมกับกุ้งนะคะตัวกวางตุ้ง เปิดเตรียม ฝาเจียว น้ำตาล ชูรส น้ำมันไว้
เดี๋ยวว่าอีอีเอ็นร้าน
ตังกว้าง
มันคนคน อื่นปี
เอาใส่ซิมนะคะใส่ซิมหนังลูกของหยวนลวกว่างตุ้งนะคะ ไม่ใหญ่แมวอยากใส่ซิม
มัน ป้ามดิ เจอไปเจอตาสักหน่อย หน่วยกี่กล้าที่ตายมึงแต่หนังแบบนั้นเวลาต่ำไร
เอาเซ็ตนะคะ ใส่ซิมปัดก้อย ปัดกลุ่ม
นี่ตรงตรงน้ำ
แซ่บ อืม กับข้าวใหญ่แมวเสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วพริกปลาแดง ใส่ซิมปัดกุ้ง ก้ายะก้าหมูย่างต้มปลากระดอง ด้วย ลูกตุงลูกตุง